พยายามพัฒนาขึ้นไปเรื่อย
หญิงจะสู้เขาได้ไหมอ่ะ
สู้ไม่ได้ก็ต้องสู้ค่ะ
ๆโดยการเทปูนก่อนเทปูน
ผู้ชายเยอะขนาดนั้นแล้วจะรุมยำเธอนะ
แล้วก็
มีโอกาสได้แต้มสูงมากครับ โอ้โห ครับทักลูกฟาดลูกหยอดมีเลยนะครับ
โคกตะลำได้แต้ม
สุดยอดครับ
ทีมโคกตะลำอีกแต้มเดียวเกม
เออของเข้าของเข้าแล้วของเข้าแล้วของเข้าแล้วจี้แม่จี้แม่ ออกเองออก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 
ชายเหมือนเดิม วอลเลย์บอลชายครับ หรือว่าเป็น เอฟ ซี ครับ
ดีครับ การแข่งขัน
คือท่านไม่รักษาภาพลักษณ์เลยนะครับ
โคกตะลำ ชนะซุ้มหลังสวนไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซตนักกีฬาสะบัดมือครับ
ครับ อ่าเราต้องส่งลูกหลานไปที่หนองหงเลยนะครับไปเรียนเซปักตะกร้อที่ ที่หนองหงเลยนะครับตอนนี้เราเห็นเราเห็นคุณครูนะครับ นะฮะเราเห็นคุณครูที่
ได้แชมป์แล้วค่ะ
มันมันมันยังไงอ่ะ
ได้แชมป์แล้วค่ะ
เห็นบุคลากรที่ นะครับ เราเห็นแล้วนะครับความสามารถของท่านนะครับ